จักเลย
สวัสดีครับผม <coughs> ครัวอนาถาหรือเปล่าครับ วันนี้ทอดมันหัวปีครับ
กล้วยก็นั่น
นี่
ไฟแรงเหรอ
นั่น
ไว้รอดผสมแป้งมาแล้ว
มันพอชอที่ของมึงนึกอ่ะ ข้าวมึงเยอะ
แป้งทอดมัน
อ๋อ
แต่ใบมะกรูด
นี่ นี่หัวปีครับ
หัวปีกล้วยตานี
มันเคยกินได้เนี่ยหมด
ยายหนอมว่าปลูก
นี่หัวปี
ขายใบเหรอใช่ไหมมีกล้วยตานีไหมส่วนยายหนอม
ไม่รู้
อันนี้ใบมะกรูดครับ
มึงไม่ใช่มาจาก
แต่ใบมะกรูดลงไป
กล้วยฮักมุก
ใบมะกรูดไปแล้ว
ฮักมุก
เอาเลยหั่นหัวปีอะ
ยิ้มมีเม็ดอ่ะ
ไปเอา
โอ้ย
เอาเพื่อสองพระเอกเลย มึงคอยมาคนของปีเลยกูคอยแล้วใส่เลยกูใส่น้ำมันโลมันต้อง แบบโฟฟ้าโฟฟ้า
ฟูฟ้าฟูฟ้าทอดมันหัวปีครับเมนูบ้านๆ
ซอยทีบเลย
ปกติไม่ได้สวยอย่างนี้นะหนู เดี๋ยว
จับมัน
สวยอีกทางนึง จะสวยอย่างนี้ก็ได้ดอกมันก็ผสมเข้ากันก็แป้งคือออก เอาสวยเนื้อให้หมอไปเก๋กินนะ นี่สวยอย่างนี้ หมอบ มอบตะลึงเห็นกูซอยนี้มอบตะลึงยุด ชะงัก แล้วพักใหญ่ น้ำส้มใส่ชูมาใส่กันดำ
โอ้ มันจะทอดแล้วก็ดำคือเก่าอะ
ทำไมให้มันดำ
ทอดแล้วยืนคุยกันได้ชั่วโมงนึงก็ดำ
โอ้ยหากูโอ้ย
แล้วมันดอกกล้วยนะ
อืม ได้แค่นั้นนี่แม่
นั่นนี่
อันเท่านี้ดิ
อันนี้หัวปีนี่ไหม
ก็อันเท่านี้
นั่งอยู่นู่นนู่นน่ะ
ดูหน่อยก็ที่แม็กจ้ะ
หลังกล่อง
ไม่เอามุ่นป่าหาได้แค่นี้เอานี้มากคนนี้แหละ มีอันอันเท่านี้แหละ เต็มสูง
ได้หัวปีอะ
อืมก็เรียกป๊อปปี้
น้อยพูดเนาะ หัวปีเลยหัวน้อยนี่
ให้ให้ตาหาก็ไม่กล้ามุนป่ะ
จุนนี่จุน
มันงามย้อนมันมีนั่นเลยอย่าลืม นี่อาจารย์ มันงามย้อนมีปุ๋ย
อ๋อ ไหนไอ้ต้าไปออกข้าวโพดตรงไหนวะ ต้า อืม
ปิดใช่ไข่ไม่ใช่
จะไปเที่ยววันนี้
ไม่เทปวันเปล่า
ไปใกล้ฉีกก็เปล่า หาใกล้ฉีกให้ยังกินวะ
อืมไปมันอยู่ มันอยู่
ไปใคร
ไปโอ้
ไม่บัง
เดี๋ยวใส่ข้าวโพดมันด่า ใส่ข้าวโพดด่าไหมพี่ เคยไหม
คือแต่แต่เมื่อไหร่มันก็ทอดมันเหมือนกันแหละ อืม ถ้าใส่มันสับปะหลังนี่เดี๋ยวยากใหญ่
ลองลองดูไง
<laughs> ว่ะ
โอ้ยขึ้นนี่เลย
ทอดทอดมันของเท่เลยอันนี้
ทำไมวันนี้ลางานครึ่งวันวะทำไมเราขี้แตก ซื้อกู
เอ๊ะ
ให้ตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าเห็นขาขาว สงสัยใจสั้นไหนแม็กมาที่นู่นอ่ะ อืมลางานเลย
ไอ้วันนี้ออกไปหาพี่แม็กกันร้าน ที่อยู่แวะเข้าไปหาแกก็ร้านอ่ะ
มันซื้อกางเกงอะไรมาพี่
ท่านไหนวัน ท่านนั่นไง
เกียงขยาว
เฮ้ยเบ็ดหมดเลยว่ะ
หมดเป็นหมดยาแบนละ
เต็มเลยพี่ชาย
ตัดตัดก่อนเลย
ท่านไหน
ไอ้เพื่อนได้เสื้อผ้าไอ้พวกนี้ได้อะไรกัน
ตัดสองอันเลย เดี๋ยวไปต่อ
ได้ได้เสียตัวเดียว
ไอ้อูได้อะไร
ได้